เรามาดูข่าว เรื่องของ โควิดครับ เรื่องวัคซีนโควิดตอนนี้กำลัง ถ้าเป็น คนก็เรียกว่ากำลังระบมแผลกำลังระบม เพราะว่าคุณประยุทธ์ แกได้ ทำการผิดพลาดอย่างยิ่ง ในเรื่องของวัคซีน เป็นการบีบบังคับประชาชนให้ใช้วัคซีนแค่2ชนิด และตอนนี้ก็พยายามจะระดมดาราออกมา ดาราบางคนก็ปากหมาเหลือเกิน นะครับ ออกมาว่ากล่าว ประชาชนที่ไม่ยอมไปฉีดอ้าว ก็ข่าวสารเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน ของจีนที่คุณภาพต่ำกับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกา ซึ่งทำให้คนเสียชีวิตนี่มันเป็นของจริงอ่ะ แล้วจะให้เขาไม่ห่วงชีวิตได้ยังไง ไอ้มึงไม่ห่วงจะไปทำโฆษณาชวนเชื่อไปเลยครับดาราหนังประเทศไทยไปเลย แต่อย่าตายนะ เรื่องอย่างนี้ ไอ้พวกดาราปากมอมทั้งหลาย รวมตลอดทั้งไอ้คุณหมอปากมอม ที่ลิ้นตวัดถึงใบหูทั้งหลายที่จะออกมาเชียร์วัคซีนของพ่อ วัคซีนของจีนซึ่งผมบอกว่าวันนี้เนี่ยประเทศไทยการทุจริตที่เลวร้ายที่สุด คือการทุจริตวัคซีน หากินกับชีวิตและความเจ็บป่วยของประชาชน วัคซีนของจีนทุกเข็มมีเงินทอนเพราะเป็นวัคซีนที่เจ้า CP มันไปซื้อหุ้นแล้ว และแน่นอนนะไอ้ส่วนแบ่งที่กำไรที่ CP ได้มันเอามาให้ทหารเอามันมาให้ เจ้านายบางคนแน่นอน แล้ววันนี้ ไอ้หมอทั้งหลายก็พยายามจะโฆษณาให้ฉีดให้ฉีดให้ฉีด เอา เขาก็รักชีวิตของเขาอะ ในขณะเดียวกันแอสตราเซเนกา ก็ผูกขาดเป็นผลประโยชน์เหมือนกันของวัง จนกระทั่งเกิดปัญหาไม่มีการซื้อวัคซีนล่วงหน้าเพราะกลัวว่าวัคซีนของพ่อจะขายไม่ออก ที่รัฐบาลจะเป็นลูกค้ารายใหญ่ซื้อมาฉีดให้ประชาชน ดังนั้นมันก็เลยเกิดวิกฤต ประชาชนส่วนหนึ่งไม่ยอมเชื่อถือข้าราชการส่วนหนึ่งไม่ยอมเชื่อถือ และยังเกิดวิกฤตอื่นๆตามมาอีก พอจะระดมฉีดคนที่กลัว ไม่มาก็ส่วนหนึ่งไอ้ที่คนที่ เกิดความกลัวกลัวตาย กำนันผู้ใหญ่บ้านให้ไปฉีดก็ไปแต่ปรากฏว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านก็เจออย่างที่ผมออกข่าวไปแล้วเมื่อวันเสาร์ ปรากฏว่าลูกบ้านตกกระจายกำนันไปฉีดแล้วตายอย่างเงี้ยโอ้ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ ฟิลิปปินส์เหมือนกันครับ แต่การเกิดขึ้นที่ฟิลิปปินส์นี้ มันเป็นดัชนีชี้วัดที่จะทำให้คนไทยมองเห็นความจริงว่า ไทยกับฟิลิปปินส์ต่างกันตรงไหน ฟิลิปปินส์เขาไม่ได้บังคับให้ฉีดครับ เขาให้เลือกได้คุณจะเลือกอะไรอ่ะ เพราะเขาเตรียมวัคซีนมาก่อนแล้วและเขาไม่มีวัคซีนของพ่อ ฟิลิปปินส์ไม่มีกษัตริย์ ดูเตอร์เต้เป็นประธานาธิบดี แต่ตัวดูเตอร์เต้เอง เขาไม่ได้มีโรงงานที่จะผลิตวัคซีนขาย หรือดูเตอร์เต้เอง เขาก็เข้ามาเป็นวาระ ไปบีบบังคับประชาชนเดี๋ยวเลือกสมัยหน้าเลือกตั้งเขาไม่เอามือตายสิ นี่คือระบบประชาธิปไตย แต่ของไทยเนี่ยประชาธิปไตยมันไม่มีมันอยู่ใต้ระบบเผด็จการไอ้ยุทธมา โอกาสหน้าก็ได้เป็นนายกอีกเพราะไอ้สว250ยังอยู่ในรัฐธรรมนูญ กษัตริย์ก็อุ้มมันเพราะมันถวายเงินดีเหลือเกิน จัดงบประมาณให้เต็มที่กับราชวังตัวกษัตริย์ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงเป็นประมุขที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลง แล้วดันพระองค์ท่านดันมีโรงงานอีก วันนี้คนก็มอง เรื่องนี้อย่างติดอกติดใจ แต่คนเขาก็ไม่กล้าพูด เขาเลยเสนอเป็นเชิงสัญลักษณ์ว่ากูไม่เอาด้วยนะ กับวัคซีนของวังกับวัคซีนของจีนคือเขาใช้คำว่าให้มีวัคซีนทางเลือก นั่นก็คือ เขารู้ว่า ไอ้ที่มีคุณภาพดีเนี่ยของอเมริกา พอพูดอย่างนี้ท่านก็จะบอกว่าเฮ้ยสุนัยมึงก็เชียร์อเมริกาเรื่อยไอ้ฮะของไฟเซอร์ของโมเดอร์นา พูดอย่างนั้นก็ได้แต่วันนี้ อะไรถูกอะไรผิด อะไรมีคุณภาพดีไม่ดีประชาชนรู้ทั้งนั้นครับเพราะการสื่อสารมันถึงกันหมด นี่คือบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยที่ผมอยากให้พี่น้องฟังบท คลิปนี้แล้วกดไลค์ก่อนเลยครับเพราะการกดไลค์นี้ YouTube เขาจะจัดระบบถ้ามีการกดไลค์มากมันจะกระจายตัวมากขึ้น นะครับคนจะเห็นมากขึ้น เรามาดูการเปรียบเทียบระหว่าง ของฟิลิปปินส์กับไทย ปรากฏว่าที่ฟิลิปปินส์นั้น เขาให้เลือกได้ ของไฟเซอร์นี่คนแน่นเลยครับ อ้าว ทำไมแน่นล่ะก็เขาเชื่อถือของไฟเซอร์ เอาละอาจจะบอกระบบข่าวสารการโฆษณาของไฟเซอร์ดีกว่าก็จริงแต่ว่า ข้อเท็จจริงจากการฉีดวัคซีนแล้วตายจากไฟเซอร์มันยังไม่เจอ แต่ของแอสตราเซเนกามันเจอบ่อยหลายประเทศ จนกระทั่งมีข่าวแต่ละประเทศเขางดการใช้แอสตราเซเนกามีข่าวหลายประเทศเขางดการใช้ ของจีน แล้วอย่างอินเดียเป็นผู้ผลิตแอสตราเซเนกาก็ยังเอาไม่อยู่เชื้อกลายพันธุ์เป็นพันของอินเดียนี่เอาไม่อยู่อย่างเงี้ย เรื่องอย่างนี้มันพิสูจน์ได้โดย เหตุการณ์จริง ที่ผมบอกกับท่าน คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ ฟิลิปปินส์ ในประเทศไทยอาจจะมีข่าวนะครับแต่นี้ผมจะเอาข่าว2 วัน ที่เป็นหนังสือพิมพ์ฟิลิปปินส์นะครับ เป็นหนังสือพิมพ์เมื่อวันที่ ข่าวเมื่อวันที่16นะครับ16พฤษภาคม16หรือ18เนี่ยตัวเล็กเหลือเกิน นะครับกับ20พฤษภาคม มาให้ท่านดู เอามาให้ท่านดูก่อนนะครับ วันที่16พฤษภาคม ผมไม่แน่ใจเดี๋ยว16 18เอาละไม่เป็นไรครับ นี่ครับ หนังสือพิมพ์ที่ฟิลิปปินส์บอกว่า ดู ว่า ประชาชนเข้าคิวยาวเหยียด หลายร้อยคิว นะครับ คิวแน่นว่างั้นนะ หลายคิวขณะที่ทางการมะนิลาพยายามจะเพิ่มจุดฉีดวัคซีนของไฟเซอร์ให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ผมให้ท่านดูรูปก่อน นี่ครับเอานี่รูปประกอบ นี่คือรูปของคนคอยคิว ของไฟเซอร์ครับ แน่นเอียดเลย เห็นไหมครับ แล้วยังมีอีกมีหลายรูปนะครับ เข้าคิวกันยาวเย้ยเลย นี่อีกรูปหนึ่งครับนี่ เห็นไหมฮะ ส่วนคิวของ ซิโนแวคของจีน โต๊ะว่างเลยครับนี่ครับ <laughs> ไอ้ท่านดูก่อน โต๊ะว่างโหลงเลย ไปฉีดเมื่อไหร่เดินเข้าไปได้เลย ของไทยวันนี้ อายุธมาให้เดิน คุณอนุทินรัฐมนตรีสาธารณสุขบอกให้ walk in เข้าไปเลย อายุธขวาง ก็เลยถูกลูกพรรคออกมาด่าอายุธ นี่วันนี้คลื่นการเมืองมันปั่นป่วนอยู่นะครับ เอาละ เรามาดูว่าตามข่าวของฟิลิปปินส์นะครับ ตามข่าวฟิลิปปินส์ ข่าวเมื่อ วันแรกเลยนะครับ กระแสนิยม วันที่18ครับอันนี้ชัดเจนละเอาละชัดเจนละ วันที่18จำนวนประชาชน ที่เข้าคิวยาวเหยียด เป็น แถวยาวเป็น หลายร้อยเลยนะครับหลายร้อย เป็น hundred เขาใช้คำว่า hundred คิว เป็นร้อยร้อยคิวเลย ประชาชนเข้าคิวยาวเหยียดหลายร้อยคิวในขณะที่ทางการมะนิลาพยายามจะเพิ่มจุดฉีดวัคซีนของไฟเซอร์ ให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น กระแสนิยมวัคซีนไฟเซอร์ เกิดกระแสนิยมอย่างถล่มทลายทำเอาประชาชนพากันมายืนเข้าคิวฉีด เฉพาะสถานที่ที่ทางการจัดให้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์แทนที่จะไปฉีดวัคซีนยี่ห้ออื่นอีก18แห่งที่จัดไว้เขามีหลายยี่ห้อ แต่ว่า top เลยตัว top เลยคือไฟเซอร์ ยังมีของจีนของอังกฤษแอสตราเซเนกาอะไรเนี่ย แต่ของจีนนี่หลอยถ้วยเลยครับ โต๊ะว่างเลย นะครับเอานะนี่เห็นเองนะครับ ว่าอะไรผิดอะไรถูกแสดงให้เห็นชัดเจนว่าประชาชนเขารับข่าวสารแล้วเดี๋ยวนี้โลกสมัยใหม่มันรับได้หลายทาง มันไม่ใช่ข่าวในกะลาแบบประเทศไทย นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานจากมะนิลาว่าสถานที่ฉีดวัคซีนไฟเซอร์มีประชาชนพากันแห่มาเข้าคิว ฉีดตั้งแต่ตี 2โอ้โห นี่ก็ด้อยพัฒนาเหมือนกันนะครับที่อเมริกานี่ไม่ต้องถึงตี 2ตามเวลาเพราะมันฉีดเยอะแยะไปหมดไม่ต้องแย่งกันเยอะแยะในอเมริกานี่ แต่ของเขามีจำกัดนี่ เมื่อมีจำกัดคนก็อยากจะไปฉีดไฟเซอร์ แล้วยิ่งอเมริกายิ่งฟิลิปปินส์นี่ข่าวสารอเมริกาเขาใกล้ชิดกันด้วย นะครับ เอานะเขาบอกว่าผู้สื่อข่าวรายงานว่า ประชาชนมาเข้าคิวกันตั้งแต่ตี 2เมื่อวันอังคารที่ 18 พฤษภาคม ขณะที่มีวัคซีนไฟเซอร์เพียงแค่ 900 โดสมันน้อย ก็ถูกแบ่งมาให้ฉีดที่โรงพยาบาลปริ้นในกรุงมะนิลาเลยทำให้เกิดการแย่งคิวกันไปที่โกลาหล ขณะที่คนผิดหวังไม่ได้ฉีดจำนวนมากพากันด่าทางการ ด่ารัฐบาล นะครับ ในโซเชียลมีเดีย เรารู้ว่ามีความต้องการฉีดวัคซีนไฟเซอร์สูงมากแต่เราได้รับการจัดสรรวัคซีนมาแค่ 7,000 โดส นี่ ทางการมะนิลาก็คือกทมนั่นแหละ เราเรียกว่ากทมก็คือเมืองหลวงเขาเนี่ยนะ ซึ่งมันไม่เพียงพอเจ้าหน้าที่ของทางการกล่าว สำนักงานจาก ของกระทรวงสาธารณสุขมะนิลา ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงภาพจุดฉีดวัคซีนยี่ห้ออื่นๆ เช่นวัคซีนของจีนปรากฏว่าไม่มีประชาชนชาวมะนิลา ไปฉีดเลยตัวอย่างเช่นที่รามอนแม็กไซไซ High School รามอนแม็กไซไซนี่ก็เป็นประธานาธิบดีคนดังของฟิลิปปินส์เขานะเขาใช้ชื่อ โรงเรียนรามอนแม็กไซไซ ที่มีแต่เก้าอี้แต่ไม่มีคนนี่ครับ ที่ผมให้ท่านดูแล้วนะเมื่อกี้นี้นะ ขณะที่จุดฉีดวัคซีนไฟเซอร์คนเข้าคิวแย่งกันลงทะเบียนเพื่อฉีดวัคซีนกันตั้งแต่ตี 2จนแทบจะขี่คอกันตาย เอารูปให้ท่านดูอีกทีหนึ่งเอานะครับ นี่ของวัคซีนจีนที่มะนิลาเป็นอย่างนี้ แล้วก็ของ มันเป็นซะอย่างนี้ครับพอรูดปั๊บมันไม่มาซะแล้วเอา แล้วก็ของ ไฟเซอร์เป็นอย่างนี้ครับ เห็นนะเอาละ มาดูข่าววันที่ 20อันนี้ที่ผมเก็บมาอีกนะครับ คือ มันเป็นข่าว ที่สะท้อนออกถึงระบบประชาธิปไตย อย่าลืมว่าดูเตอร์เต้ที่เขาเลือกตั้งมา ดังนั้นเขา จิตสำนึกของนักประชาธิปไตยหรือว่าคนที่มาจากเลือกตั้งเนี่ย ผมเข้าใจได้เลย เพราะผมก็ผ่านการเลือกตั้งมาเนี่ยเวลาเราจะทำอะไรนี่เราจะนึกถึงคนส่วนใหญ่ไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าแหมเรามีอุดมการณ์อะไรหรอกครับแต่ว่าโดยที่มาของเรานี่มาจากประชาชน ถ้าเราไม่ดูแลประชาชน เราจะได้รับการเลือกตั้งได้ยังไง ประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ก็เหมือนกัน ปรากฏว่าหนังสือพิมพ์เมื่อวันที่ 20 ดูเตอร์เต้พูดถึงวัคซีนไฟเซอร์ว่าเขาจะให้บริการอย่างไร นะครับ เป็นข่าวสั้นๆบอกว่าดูเตอร์เต้ต้องการให้คนจนเท่านั้น ที่จะได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ จาก โครงการโคแวค โครงการโคแว็กซ์นี้เป็นโครงการของสหประชาชาตินะครับ ที่ผมบอกกับท่านแล้วว่า องค์การสหประชาชาติโดย WHO เนี่ยหรือองค์การอนามัยโลกที่อยู่ในเครือข่ายขององค์การสหประชาชาติเนี่ยเขาจะจัดหาวัคซีนหลายยี่ห้อ เพราะเขารู้ว่ามันจะขาดแคลนเขาต้องระดมสั่งซื้อแล้วไอ้ไทยไม่ยอมไปเป็นสมาชิกกับเขาเลยไม่ยอมซื้อกับเขา ไม่ยอมไปจองด้วยเขาเปิดจองมันไม่ทำ มันอ้างนู่นอ้างนี่แท้จริงแล้วมันก็คือ มันรู้ว่า เดี๋ยวจะไปขัดใจในวังเขาเพราะวังเขาจะให้ใช้ จากโรงงานของพ่อเท่านั้น มันก็เลยตลดตะแหลกันไปเรื่อยอย่างนี้แหละครับ มันก็บอกว่า WHO องค์การอนามัยโลก เราจะไปจองต้องจ่ายเงินก่อนถ้าไม่ได้เขายึดเงินมันอ้างเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะไปอย่างนี้ครับแล้วสุดท้ายเราเห็นใช่ไหม ผ่านมาถึงเดือนพฤษภาวันนี้เราเห็นแล้วอ๋อเป็นเพราะมึงมีวัคซีนของโรงงานของพ่อคอยไว้ แล้วโรงงานของพ่อออกช้า แล้วเกิดปัญหาเรื่องเทคนิคเรื่องเทคโนโลยีของแอสตราเซเนกา ดังนั้นมึงก็เลยปั่นป่วนเนี่ย 5-6 เดือนมานี่ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาถึงวันนี้มันเลยปั่นป่วนเพราะมึงไม่ได้เตรียมวัคซีนของคนอื่นเขาเลย องค์การอนามัยโลกเขาก็ให้มึงจองมึงก็ไม่จอง อันนี้ ดูเตอร์เต้บอกว่าต้องการให้คนจนใช้ของ วัคซีน ไฟเซอร์ ของโคแวคเท่านั้นโครงการโคแวคคือโครงการขององค์การอนามัยโลก ซึ่ง ได้รับบริจาคส่วนหนึ่ง มาให้กับฟิลิปปินส์ ดังนั้นยาวัคซีนบริจาคนี้เป็นของคนจน ดูเตอร์เต้เราบอกจะให้คนจนเท่านั้น ตามข่าวบอกว่าประธานาธิบดีดูเตอร์เต้กล่าวว่า วัคซีนไฟเซอร์ต้องฉีดให้คนที่ยากจนก่อน เพราะนี่คือกฎของโคแวคคือกฎขององค์การอนามัยโลกเนี่ยนะและการฉีดไฟเซอร์ไม่ควรฉีดในห้างสรรพสินค้า แต่ควรจัดฉีดเฉพาะจุดฉีดที่ทางการจัดให้เท่านั้น คือพูดง่ายให้คนจนก็คือไปอยู่ในชุมชนแออัดต่างๆไง เห็นไหมครับ ของดีๆ ในฟิลิปปินส์เขาให้คนจนก่อนนะ เพราะของดีๆนี่มาจากสหประชาชาติ แต่ของดีๆของไทยสั่งพิเศษคนรวยเอาไปแอบไปฉีดกันไอ้ยุทธก็แอบฉีดไฟเซอร์ไอ้ป้อมก็แอบฉีดไฟเซอร์แล้วไม่บอกใครไอ้หอย <laughs> ไอ้หอยด้วยนะ <laughs> ตามข่าวบอกว่าล็อตแรกของไฟเซอร์ที่ส่งมอบมีจำนวน 193,000 โดส และรัฐบาลคาดว่าจะมีวัคซีนของไฟเซอร์จากโคแวคส่งมอบให้อีก 2.2 ล้านโดส ภายในเดือนนี้ คือเดือนพฤษภานี้นะครับทั้งนี้โครงการโคแวคคือการร่วมมือในการผลิตวัคซีนระหว่างองค์การอนามัยโลกและองค์การต่างๆเพื่อผลิตวัคซีนส่งให้ประเทศกำลังพัฒนาได้เข้าถึงวัคซีนคุณภาพดี ล่าสุดประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ได้ออกคำสั่งให้รัฐบาลท้องถิ่น ทุก แห่งในฟิลิปปินส์ ไม่ให้บอกชื่อยี่ห้อวัคซีนแล้วเพราะประชาชนจะแห่กันไปฉีดแต่เฉพาะของไฟเซอร์เท่านั้น ขณะที่จุดฉีดวัคซีนยี่ห้ออื่นล้วนว่างเปล่าไม่มีใครไปฉีดเลย แหล่งข่าว ของฟิลิปปินส์กล่าวในที่สุดนะครับ ท่านเห็นแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นวันนี้ ไอ้พวกดาราปากมอมทั้งหลาย จะมาบอกว่า ฉีดเพื่ออะไรก็ได้มันไม่ได้หรอกครับ โดยเฉพาะคนชั้นกลาง วันนี้คนชั้นกลางในประเทศไทยส่วนใหญ่คนที่มีกำลังซื้อเขาพร้อมจะเสียสตังค์ เขารู้ว่าเป็นกระบวนการที่ฉ้อฉลของรัฐบาล ที่จะ หาประโยชน์จากวัคซีน ของจีนก็ผ่าน CP ของแอสตราเซเนกาก็ผ่าน วัง วันนี้เขาจึงเสนอทางเลือกและเขาพร้อมจะจ่ายสตางค์จริงๆเขาไม่ควรต้องจ่ายครับ แต่เพราะเป็นความห่วยของไอ้รัฐบาลไอ้ยุทธ ที่มันทำอย่างนี้ แต่แม้กระนั้น มันก็ยังไม่ให้วัคซีนของ ไฟเซอร์ที่มีคุณภาพเข้ามาเพราะมันกลัวว่า คนเขารักษาชีวิตเขารักตัวของเขาเขาก็พร้อมจะจ่ายสตังค์นะ 4,000 5,000 เขาก็จ่ายกันได้เพื่อชีวิตของเขาเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยววัคซีนของพ่อเขาขายไม่ได้ <laughs> รัฐบาลซื้อไปก็ ไม่ซื้อมากเพราะว่าคนมันฉีดหมดแล้วนี่ เห็นแล้วนะครับ ผมถึงบอกว่าอันนี้ครับขอท่านด้วยช่วย กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อให้คลิปของเรานี่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะมากที่สุดจากการเปรียบเทียบข่าวเรื่องนี้กับที่ฟิลิปปินส์แต่ฟิลิปปินส์เขาไม่มีดาราปากมอมมาด่าผู้คนนะครับ และประชาชนเขาก็หูตาสว่างกะลาเขาไม่ได้แข็งแรงเหมือนกะลาไทยนะ